เรียกได้ว่ามาคุจริงๆค่ะ คุณหญิงสุดารัตน์แสดงจุดยืนปกป้องลูกสาวหลังโดมปกรณ์ลัมโพสต์คุกคาม น้องจินนี่ ลั่นคนทำผิดต้องรับผิดชอบฟาดไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่คือการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ พร้อมเผยสาเหตุตัดสินใจแจ้งความ ล่าสุดน้องจินนี่เคลื่อนไหวนะคะโพสต์เดือด เสียใจและก็ผิดหวัง ถูกบุคคลสาธารณะใช้ถ้อยคำให้อับอาย ขอปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง เกิดเป็นดราม่าที่เรียกทัวร์ลงยับนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ดิววีรวัฒน์ได้โพสต์ภาพน้องจินนี่ยศสุดาลีลาปัญญาเลิศลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หรือคุณหญิงหน่อย แต่จากนั้นนะคะพบว่าโดมปกรณ์ลัมได้เข้าไปคอมเมนต์นะคะในโพสต์ดังกล่าวในลักษณะคุกคามทางเพศ จนผู้คนมากมายต่างตกใจ แม้แต่เจ้าของโพสต์นะคะยังต้องบอกให้ใจเย็นค่ะ โดยในโพสต์นั้นนะคะดิววีรวัฒน์ค่ะมีการลงภาพของน้องจินนี่พร้อมข้อความสั้นๆนะคะว่าแม่หน่อยครับ ก่อนที่ต่อมานะคะโดมปกรณ์ลัมค่ะจะเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า ดูไปดูมาเริ่มเหี้ยแล้วนะแฮ่ซึ่งดิวนะคะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ถึงโดมนะคะว่าใจเย็นลูกพี่ เจอแบบนี้นะคะชาวเน็ตแทบไม่เชื่อสายตา สงสัยว่าพี่โดมเนี่ยแพ้เสียงในหัวหรือไม่ ขณะเดียวกันนะคะชาวเน็ตต่างมองว่าคอมเมนต์ดังกล่าวนั้นไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เข้าข่ายคุกคามทางเพศนะคะและก็ดูรุนแรงไปมากค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะต่อมาพบว่าทางด้านของโดมปกรณ์ลัมนะคะมีการชี้แจงเรื่องนี้ผ่าน Facebook แล้วว่าสำหรับที่มีคอมเมนต์ผมในเพจคุณดิว ผมไม่ได้โพสต์นะครับ เดี๋ยวต้องหาตัวก่อนว่าใครไปโพสต์ เพราะมีการโพสต์รัวๆใต้เมนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะเรื่องลามกจกกระเปดผมเองครับ ผมไม่ใช่แม่นายนะครับ ถึงได้มีแอดมิน101ถือเป็นความภูมิใจครับ อย่างเมื่อวานผมพาทุกคนมาชุมนุมรวมตัว โพสต์คำว่าหัวดอได้เกือบ500คอมเมนต์ ก่อนที่ไม่นานนะคะโดมปกรณ์ลัมค่ะมีการอัดคลิปชี้แจงสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับแล้วว่าโพสต์ดังกล่าวนะคะตนเป็นคนโพสต์เองในช่วงกึ่มๆยอมรับไม่รู้ว่าน้องในภาพเป็นใคร จากนี้เดี๋ยวจะติดต่อไปขอโทษกับคุณหญิงสุดารัตน์ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับอันดับแรกเองผมอยากจะชี้แจงเรื่องที่โพสต์นะครับ ก็อยากจะขอโทษก่อนเลยนะครับหลังจากไปไล่เลียงไทม์ไลน์โทรหาแอดมินนะครับซึ่งผมมีอยู่7คนนะครับก็ ทราบเรื่องมาแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะ น่าจะเป็นผมเองนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็มีการกินเลี้ยงปีใหม่กัน แล้วก็ ผมเนี่ย ไม่ทราบเลยว่าน้องผู้หญิงในรูปเนี่ยเป็นใคร และบวกกับผมกับทางดิวเนี่ย เราจะโพสต์นะครับแซวกันเรื่องภาพที่ทางพี่ดิวแกโพสต์เรื่องเกี่ยวกับสาวๆ แกก็จะชอบโพสต์รูปสาวๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็ไปโพสต์ในรูปนั้น แต่อาจจะใช้ถ้อยคำที่ผมว่าไม่ได้เลย ไม่เหมาะสมเลย ก็อาจจะเพราะเรา กึ่มๆแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับ พอตื่นมามารู้ก็ไม่คิดเลยว่าเป็นตัวเอง เพราะว่าหนึ่งผม เป็นคนให้เกียรติผู้หญิงนะครับ แล้วก็ ไม่เคยโพสต์ในมุมแบบหยาบคายอะไรถึงขนาดนี้ แต่ด้วยตัวเองก็อย่างที่บอกว่าแซวกับคุณดิวอยู่ตลอดอยู่แล้วนะกับพี่ดิวนะครับ เพราะถ้าเกิดใครตามเพจดิวเนี่ยก็จะทราบว่าเขาจะมีการลงรูป ของ ผู้หญิงในทำนองแบบนี้ ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นแค่อีกหนึ่งรูปที่เขาโพสต์และเข้าไปแซว แต่พอตอนหลังมารู้ความจริงเนี่ยโอ้โหรู้สึก ตกใจมากนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษจากใจจริงเลยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ย อย่าไปดึงผมไปเกี่ยวกับการเมืองหรืออะไรเลย เพราะว่า ผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยนะครับ ผมเป็น นักร้องนะครับ เป็นศิลปินคนทำงานวงการบันเทิงมันคือคนละเรื่องเลย มันเลยทำให้ผมเนี่ย ไม่รู้ว่า น้องผู้หญิงท่านนี้เขาคือใครนะครับ ก็อยากจะใช้คลิปนี้นะครับ ชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ ก็ น่าจะเคลียร์นะครับ ส่วนทางผมเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับมาติดต่อนะครับ ไปทาง คุณหญิงนะครับ และอยากจะขอโทษแกด้วยนะครับ ที่เกิดความผิดพลาดแบบนี้ ครับผม
ต่อมานะคะพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์วันนี้กล่าวว่าโดยส่วนตัวผมรู้จักกับโดมนะผมไม่รู้ว่าติดต่อโดมไปแล้วโดมจะรับสายหรือเปล่าฝากตรงนี้เลยแล้วกันไม่ใช่เฉพาะแค่โดมนะฝากถึงทุกๆคนเลยไม่ใช่แค่ลูกของคุณหญิงหน่อยเท่านั้นผู้หญิงคนอื่นคุณก็ไม่สามารถไปพิมพ์ถึงเขาแบบนี้ได้เพราะตอนนี้กฎหมายใหม่ขึ้นแล้วบังคับใช้วันนี้วันแรกต่อให้ไม่ใช่ลูกหญิงหน่อยลูกใครก็ตามแต่ลูกชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาคุณก็ไปพิมพ์แบบนี้ไม่ได้โดนนะโดนเลย หรือว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำแล้วพิมพ์ว่าขอดูจุดๆๆหน่อยได้ไหมโดนนะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมไม่กล้าเล่นอะไรแบบนี้เลยจะพิมพ์อะไรก็นานนานจะพิมพ์ทีคิดแล้วคิดอีกพิมพ์ดีไหมพิมพ์ไปใครจะมาด่ากูไหมบางทีพิมพ์ไปพูดถึงคนนี้คนนั้นบอกอ้าวมึงด่ากูเหรอไม่ใช่นะพูดถึงอีกคนเดี๋ยวนี้อันตราย ก็ฝากเตือนคุณหนุ่มๆทั้งหลายแล้วกันว่าอย่าแพ้เสียงในหัวนะแพ้เสียงในหัวไม่ได้แล้วนะมือลั่นออกไปต้องรับผิดชอบแล้วนะตอนนี้มีกฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตามฝั่งที่พรรคคุณหญิงหน่อยบอกคุณโดมน่าจะเป็นคนแรกที่โดนคดีนี้ของประเทศไทยที่บังคับใช้วันนี้วันแรก ด้านพรรคไทยสร้างไทยนะคะมีการโพสต์ถึงกรณีนี้ว่าผู้เสียหายเตรียมดำเนินคดีทางผู้เสียหายตัดสินใจดำเนินคดีกับดาราดัง ทีมทนายพร้อมแจ้งเอาผิดพรบคอมและคุกคามทางเพศ รวมไปถึงยังแจ้งให้ทราบว่าพรบคอมคุกคามทางเพศฉบับปรับปรุงเพิ่งเริ่มใช้ในวันที่ 29 ธันวาคม 68 ที่ผ่านมานี่เอง ฝากคุณหญิงสุดารัตน์นะคะมีการออกมาเคลื่อนไหวค่ะโพสต์ผ่านเพจส่วนตัวถึงกรณีดังกล่าวนะคะเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยช่วยปกป้องลูกสาวตนเองพร้อมแจ้งเหตุผลที่ลูกสาวไปหาเสียงแทนค่ะ คุณหญิงสุดารัตน์นะคะมีการโพสต์เขาว่าดิฉันในฐานะแม่ดิฉันขอแสดงจุดยืนอย่างหนักแน่นต่อกรณีการคุกคามทางเพศที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของดิฉันแม้ในช่วงนี้สภาพร่างกายของดิฉันจะไม่แข็งแรงนักแต่ดิฉันจะนิ่งเฉยไม่ได้เมื่อแม่เจ็บป่วยลูกก็ช่วยไปทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้พรรคและเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยความตั้งใจที่ดีต่อประเทศและองค์กรแต่กลับมาเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ดิฉันต้องลุกขึ้นมาทำหน้าที่แม่ปกป้องศักดิ์ศรีของลูกสาวของดิฉันและลูกผู้หญิงทุกคนอย่างถึงที่สุดซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเพศใดไม่ควรถูกดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กันเช่นนี้ การแสดงความคิดเห็นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องล้อเล่นแต่เป็นการย่ำยีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ความเท่าเทียมทางเพศและเข้าข่ายการละเมิดและกระทำผิดกฎหมาย ดิฉันขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ช่วยกันส่งเสียงปกป้องจินนี่และแสดงจุดยืนเคียงข้างความถูกต้องการออกมาเรียกร้องครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อจินนี่คนเดียวแต่เพื่อยืนหยัดว่าการคุกคามทางเพศไม่ว่าจะในรูปแบบใดหรือกับใครก็ตามเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในสังคมไทยและผู้กระทำผิดต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตนเองก่อไว้ทั้งทางสังคมและกฎหมายอย่างยุติธรรม พร้อมกันนี้นะคะคุณหญิงสุดารัตน์ค่ะมีการเขียนใต้คอมเมนต์อีกนะคะว่าขอขอบคุณในทุกกำลังใจที่ทุกท่านกรุณามอบให้น้องจินนี่และครอบครัวของเราทุกกำลังใจน้องจินนี่และดิฉันขอแปรเปลี่ยนมาเป็นพลังในการยืนหยัดสู้เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับผู้หญิงและคนทุกคนที่ควรจะอยู่ร่วมกันด้วยการยอมรับและเข้าใจกัน นอกจากนี้นะคะคุณหญิงสุดารัตน์ค่ะยังมีการโพสต์เพิ่มเติมอีกนะคะว่าการตัดสินใจแจ้งความในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างครอบครัวและสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยโดยเราพิจารณาอย่างมีวุฒิภาวะร่วมกันว่าเรื่องการคุกคามเช่นนี้ไม่ควรที่จะเกิดกับใครทั้งสิ้นไม่ว่าเพศใดไทยสร้างไทยในฐานะพรรคการเมืองต้องทำหน้าที่ปกป้องการคุกคามและการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดหรือเกิดขึ้นกับใครดังนั้นการตัดสินใจดำเนินคดีในครั้งนี้จึงเป็นไปเพื่อการสร้างบรรทัดฐานให้กับสังคมไทยว่าเราควรจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้องโดยให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครมีสถานะใดหรือเพศสภาพใดก็ไม่ควรได้รับการดูหมิ่นเหยียดหยามหรือคุกคามจากใครทั้งสิ้น ทั้งนี้นะคะล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมของจินนี่นะคะมีการโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวนะคะโดยเธอเองนะคะมีการยอมรับว่าเสียใจและก็ผิดหวังและขอปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองและผู้หญิงทุกคนค่ะ จินนี่นะคะมีการโพสต์ค่ะว่าจากกรณีคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นดิฉันรู้สึกเสียใจและผิดหวังอย่างยิ่ง ที่ในสังคมปัจจุบันยังมีชุดความคิดและการกระทำที่ไม่ให้เกียรติผู้อื่น โดยเฉพาะเมื่อมาจากบุคคลสาธารณะซึ่งมีอิทธิพลต่อความคิดของคนจำนวนมาก ดิฉันเข้าใจและยอมรับว่าการทำงานทางการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหน ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในแง่บวกและก็ลบ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของความคิดเห็นทางการเมือง หากแต่เป็นเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันวันนี้ดิฉันขอให้ความผิดพลาดนี้เป็นกรณีศึกษา และขอออกมาพูดเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองและผู้หญิงทุกคน และเพื่อยืนยันว่าการสื่อสารที่ละเมิดและคุกคามทางเพศเช่นนี้ไม่ควรถูกมองเป็นเรื่องปกติในสังคม ดิฉันขอขอบพระคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่ส่งมา และขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านมาณที่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกินอิ่มนอนหลับ และใช้ชีวิตอย่างมีสติ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีใหม่นี้และปีต่อๆไปจะไม่มีใครไม่ว่าจะอยู่ในครอบครัวหน้าที่ หรืออาชีพใดต้องเผชิญกับการกระทำหรือถ้อยคำที่ทำให้รู้สึกอับอายแบบนี้อีก เรื่องนี้นะคะต้องรอดูว่าทางด้านของโดมปกรณ์ลัมนะคะจะออกมาเคลื่อนไหวอีกไหมก็ต้องติดตามกันต่อไป บอกได้เลยค่ะว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ
Happy New Year นะคะ TOP DARA ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ความสุขมาถึงทุกคนแบบง่ายขึ้น ต่อให้แบบว่าจะมีเรื่องร้ายแรงอะไรก็ขอให้กลายเป็นดีให้หมดเลยค่ะ
ค่ะปีใหม่พี่แต้วขออวยพรให้ตัวขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย